ทุกๆเช้าที่ตื่นมา ฮัมเพลงเดิมซ้ำไปมา เพลงที่แต่งแต่ไม่จบสักที เธอมาช่วยเติมคำร้อง ลงไปในท่วงทำนอง จนเกิดเพลงนี้
ฟังเพลงรักมามากมาย ฟังใจความซึ้งเท่าไร ไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอ รักที่เหมือนไกลสุดไกล ก็แค่เอื้อมมือไปได้ รออยู่เสมอ
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำ ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ ฟ้าของฉันที่มืดมน พอมีเธอไม่มัวมน มันสว่างและทุกอย่างสวยงาม เธอมาเป็นความสดใส เธอมาไล่เมฆก้อนใหญ่ ไปจากใจฉัน
รักที่ฉันเฝ้าตามหา พอมีเธอถึงรู้ว่า ความเป็นจริงมันยิ่งกว่าฝันดี เพิ่งได้รู้ว่าข้างใน ใจคนเราเมื่อรักใคร
รู้สึกอย่างนี้ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำ ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำ
ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ
ขณะนี้ท่านอนุกูล ตระการนุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตน
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี ครับกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาลำดับต่อไปนะครับจะขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ ครับขอกราบรัตนาครับ
พันธ์ ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อเป็นพุทธบูชา ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันพระพุทธเจ้า และเป็นวันวิสาขบูชาโลก 2. รณรงค์เพื่อ ให้ประชาชนทุกเพศ ทุกวัย เริ่มดูแลสุขภาพที่เหมาะ
พุทธศาสนาคือวันวิสาขบูชาวันนี้ การที่ท่านทั้งหลาย มีจิตศรัทธาต่อพุทธศาสนา ได้นิมนต์พระสงฆ์มา ให้ศีล ถวายสังฆทาน เป็นการค้ำจุน ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ขออนุโมทนา วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพุทธศาสนา คือเป็นวันที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ ในวันวิสาขบูชา หลังจากที่พระองค์ได้ทรงเจริญวัย มองเห็น ความเป็นจริงของโลกว่าถูกความแก่ความเจ็บความตายนี้ครอบงำอยู่ จึงคิดหาอุบายที่จะมาแก้ความแก่ความเจ็บความตายจึงเสด็จออกบวช ในขณะเพื่อแสวงหาธรรมเครื่องพ้นทุกข์นั้นนับว่าเป็นพระมหากรุณายิ่งใหญ่ใน น้ำพระทัยของพระองค์
จึงขอ ประชาชนทุกท่าน ได้ให้ความร่วมมือมาร่วมกิจกรรม
วัฒนารัตนวงศ์ ประธานหอการค้าจังหวัดเกียรติที่ เคารพรักทุกท่านครับ วันวิสาขบูชาเป็น วันที่สำคัญยิ่งของ
ใดขอสิ่งนั้นๆจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ต่อไปนี้ขอจงตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีสวดน้ำอุทิศส่วนกุศลต่อไป ยะถาวาริวังอาภุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจัน วิวัจจันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวิวัจจันตุสัพพโร สุขีเต คายโกภวสัพ พิ ติโย วิวัจ
ผมนายวัฒนารัตนวงศ์ประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ในนามของคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชา ถือศีลห้าลดละอบายมุข ประจำปี 2559 ประกอบด้วย หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรา ชมรมวิ่งเมืองแปดริ้ว และกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ งานเดินวิ่ง สมาธิ วิสาขบูชา ถือศีลห้าลดละอบายมุข
วันนี้ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ประกาศให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลก กิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขบูชา เป็นกิจกรรม ที่เน้นความสัมพันธ์ของ กายและจิต ที่ต้องมีการออกกำลังควบคู่กันไปอย่าง พร้อมเพรียง ดังคำกล่าวที่ว่า จิตที่แข็งแกร่งอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งจิตจะแข็งแกร่งได้ ต้องสงบนิ่ง ส่วนกายจะแข็งแรงก็ต้องเคลื่อนไหว จึงเป็นที่มาของการเดินวิ่งสมาธิในวันนี้ กาย ได้เข้าวัดทำบุญ ถือศีล ฟังธรรม และเวียน
วิ่ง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 ไป มองดูรอบตัวเรามันมีใครเฝ้าคอยติดตาม วิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนต้องการขึ้นแสงทำอะไรทำตามเดินงุ่มงามมันทำได้ วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะถามตามมาทำไม วิ่ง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 ไป ติดตามทุกแห่งที่ไปไม่รู้ว่าใครใช้ตามมา วิ่งไปอย่ารอช้าวิ่งให้มาตามหัวใจ ทำอะไรคิดดูสิ่งที่ควรรู้ควรจะจำสิ่งไหนไม่คิดอยากทำอาจเพียงพลั้งช้ำใจตาย วิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป
หนูทานข้าวก่อนมาดูอีกทีว่าจะมีน้อยกว่านี้ไหมครับ8 ขวบ เอาไอศกรีมก่อนนะครับจาก รองเท้านะครับตอนนี้8 ขวบแล้วนะครับอายุมีน้อยกว่า8 ขวบไหมครับ
오빤 강남스타일.
จากโรงเรียนวัด โรงเรียนวัดสุนทรนะครับก็มาร่วมวิ่งร่วมเดินนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับน้องๆทานข้าวกันเลยนะน้องเสื้อเหลืองนะครับที่มาจาก
낮에는 따 사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여 자.
กรุ๊ปจำกัดบริษัทอาปาทอโลจิสติกจำกัดอินดัสทรีบริษัทเดนวาจำกัดอินดัสทรีจำกัดครับ
나는 선 어해. 낮 에 는 너 만큼 따 사로 운 그런 선어 해.
เรือเอสทีซีกรุ๊ป
커 피 식 기도 전에 원샷 때리는 선 어 해.
บริษัทโรงสีเทพราชเจริญทรัพย์จำกัดบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน
밤 이 오 면 심 장이 터져 버리는 선어 해. 그런 선어 해.
ร้านโชคชัยสุขภัณฑ์
아 름 다
บ้านคุณภาพครับบ้านโคตม
워 사 랑스러워
บริษัท
그래 너
พัทุรสเอแคร์ศูนย์อาหารเจ้ามณี
그래 바로 너 아름다
บริษัทไทยการเกษตรบริษัทเลิศฤทธิ์กรุ๊ปสุทธิพงศ์ค้าวัสดุก่อสร้างนะครับจำกัดนะครับห้างพวงทองสรรพสินค้าบริษัทอุดมสุขพืชผลจำกัด
워
ห้างส่วนจำกัดสวนชัยโย ห้างส่วนจำกัดสมควรอิงเจ็ต
오 빤 강남 스타일.
บริษัทผลไม้แปรรูปวรพรสนับสนุนในการจัดการวิ่งในครั้งนี้ครับโรงแรมจันทราเว
강남 스 타 일. 오빤 강남스타일. 강남 스 타일.
ครับลำดับการที่จะรับรางวัลนะครับก็ขอทางสนับสนุนของโรงเรียนที่แสงทองนะครับทองคำมูลค่า
오빤 강남 스 타일.
3,000 บาทนะครับ มีทองคำมูลค่าแต่คุณกรไทยด้วยครับ
오빤 강 남스 타일.
หอการค้าจังหวัดฉะเทรานะครับมีวัตถุมงคลนะครับมอบให้40 ชุดนะครับร้านเบสมอลมีพัดลม1ตัวนะครับท่านได้พัดลมก็ขึ้นมาบนเวทีครับร้านเบสมอลนะครับ
성 숙해 보이 지만 놀 땐 노 는 여 자 이때 다 싶 으면 묶었 던 머리 푸 는 여자 가렸 지 만 웬 만한 노 출보 다 야 한 여자, 그런 감
แล้วก็บริษัทบิ๊กซีซุปเปอร์จำกัดนะครับ ห้างบิ๊กซีนะครับเป็น ในส่วนของผลิตภัณฑ์ โรงแรมมาพารีสอร์ทนะครับสนับสนุนในส่วนของ ห้องพักนะครับแล้วก็นิตยสารรีวิว
각 적인 여자. 나는 선어해. 점잖 아 보 이지 만 놀 땐 노는 선 어 해.
ครับแล้วก็ในส่วนของบริษัทสยามกลการฉะเชิงเทรานะครับ
때가 되 면 완 전 미 쳐 버리는 선어해.
เป็นบัตรกำนัลโลตัส มูลค่า 500 บาท 10 รางวัลนะครับ
근 육 보다 사 상이 울퉁불퉁한 선 어 해.
ชัยน้ำดื่ม
그런 선 어 해.
600 ขวดธนาคารกรุงเทพน้ำดื่ม 600 ขวดครับ
아 름 다 워 사랑 스러
แล้วก็น้ำดื่มแก้วนะครับจากห้างโรบินสัน
워 그래 너 그래 바로 너
ไลฟ์สไตล์สาขาฉะเชิงเทรานะครับน้ำดื่ม
아름 다 워 사 랑스 러워
1,000 ชุดนะครับ แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์น้ำดื่ม 600 ขวดการประปาส่วนภูมิภาคสนับสนุนน้ำดื่มมา 1,000 ขวด
그래 너 그래 바로 너 지 금부 터 갈 때
บริษัทละ750 ขวดนะครับวันนี้รับประทานน้ำกันนะครับอย่างเต็มที่ครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일.
ครับขณะนี้ท่านอนุกูลตรานุกูลชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเข้ามาสู่เส้นชัยขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับทีมงานนะครับ นะครับท่านเดินทางมาถึงคุณเดชยศลูกบัวทองรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร่วมรับประทานอาหารกับพวกเราด้วยนะครับ ทางชมรมวิ่งเมืองแปดริ้วนะครับกราบขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมานะ
뛰 는 놈 그 위에 나는 놈
ครับ
Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈.
เยี่ยมเยี่ยม
뛰 는 놈 그 위에 나 는 놈
วันนี้เรามีไอศกรีมนะครับจาก YBC จังหวัด
Baby baby 나는 뭘 좀 아 는 놈
ครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนด้านน้ำดื่มนะครับบริษัท
오 빤 강남 스 타일.
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ครับ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ พร้อมด้วยห้างโรบินสัน
오 빤 강남 스타일.
อาหารได้เลยนะครับน้องมาถึงแล้วนะครับ
오빤 강남스타일.
สำหรับในการจับรางวัลในวันนี้นะครับได้ทำการสนับสนุนของรางวัลนะครับ บริษัทศรีสยามกลการฉะเชิงเทรานะครับมอบบัตรกำนัลโลตัส มูลค่า500 บาทวันนี้นิตยสารรีวิวนะครับนิตยสารรีวิวมานะครับบันทึกภาพนะครับทุกท่านที่มาถึงแล้วนะครับก็นักวิ่งเราก็รู้จักนิตยสารรีวิวเป็นอย่างดีนะครับไป
오빤 강남스타일.
โอ้โหเยี่ยม
ครับเป็นนะครับนิตยสารรีฟิลนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับโรงพยาบาล มีโต๊ะของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับส่วนของโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับมาร่วมให้บริการทุกท่านด้วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับรับประทานอาหารกันเลยครับช่วงนี้ครับ ธนาคารกสิกรไทยมีกระเป๋าผ้านะครับพร้อมด้วยสมุดโน้ตนะครับมาจับรางวัลได้ของธนาคารกสิกรสมนึกทัศนานะครับจากร้านโชคชัยนะครับก็มีด้วยนะครับบริษัท CTT กล่องกระดาษ1997ที่เราเป็นภาชนะในการที่ท่านรับประทานอาหารในวันนี้นะครับทาง ในส่วนของบริษัทวงมาด้วยวันนี้นะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่สร้อยคอทองคำนะครับจากห้างเรามอบบนเวทีนะครับ ครับสำหรับหน่วยงานที่มาร่วมวิ่งในวันนี้นะครับกองพลทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ครับนะครับนำทีมงานมาวิ่งด้วยครับโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับนำน้องๆนะครับมาช่วยวิ่งด้วย
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่ง
พืชผลครับ
แล้ว
บริษัทจักรพัฒน์ฟาร์มจำกัดบริษัทเมืองวาวสแตนดาร์ดอินดัสทรีจำกัดเครือ
นี่
SPC Group บริษัทโรงสีเทพราชเจริญทรัพย์จำกัดบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ร้านโชคชัยสุขภัณฑ์ คุณกำพลเลิศเกียรติมณีบริษัทไทยไม้แปรรูปวรมรจำกัด หมู่บ้านประชาสุข7ห้างเพชรบัวสุวรรณ นะครับวันนี้ให้การสนับสนุนนะครับบริษัทแก้วเมืองเพชรขนส่งการโยธาครับบริษัทสยามแมคโครสาขาจังหวัดฉะเชิงเทราจำกัดครับ ผู้ให้การสนับสนุนครับบริษัทสมชัยแปดริ้วมอเตอร์จำกัดนะครับร้านท่าข้ามนะครับบริษัทสมชัยแปดริ้วมอเตอร์จำกัดครับ บริษัทอีซิโก้ประเทศไทยเอานะครับดีนะครับ
เอาเร็ว
แชร์นะครับคุณภาพที่เจริญสุขเรียกแขกหน่อยน้องแขกก็มาร่วมกิจกรรมครับ อย่าลืมนะครับท่านใดจับได้รางวัลทองคำนะครับจากห้างเพชรทองเตเส้งเฮงตลาดดอนทองนะครับ มาเดี๋ยวมารับมอบกัน มาพี่จากไหนครับ
ยังลุ้นได้นะยังลุ้นได้นะ 200 200 จับรางวัลทองคำได้เลยครับ ยังลุ้นได้นะครับทองยังไม่ออก
สวัสดีครับครับ รับทราบก่อนครับ
ไม่มีเสื้อไม่ได้ครับไม่มีเสื้อครับ ไม่มีเสื้อมีกางเกงก็ไม่ได้รางวัล จะหมดแล้วฝั่งนู้นจะหมดยัง ประมาณ จับรางวัลด้วยนะคะด้านหลังเลยค่ะ จับรางวัลเลย
รับพระเลยครับรับพระเลยครับเชิญรับพระสวัสดีพี่เชิญรับพระเลยพี่สวัสดีครับเชิญรับพระเลยพี่
โรบินสันไลฟ์สไตล์มอลล์นะครับโรบินสันฉะเชิงเทรานะครับจะจัดงานมินิมาราธอนครั้งใหญ่พร้อมกันทั่วประเทศ 17 สนามคมนะครับ2559 นะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผู้สมัคร1คนนะครับวัฒนาด้วยนะครับถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปไปนะครับศึกษาถ่ายรูปกับ
รับพระจับรางวัลเลยนะฮะ
ด้วยเลยนะครับมีเจ้าหน้าที่ของโรบินสันมามอบกรกฎาคม 2559มินิมาราธอนนะครับค่าสมัครท่านละ350
โอ้ยกำลังใจเว้ย
บาทนะครับสมัครได้ที่โรบินสันฉะเชิงเทรานะครับ
แหมเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ ติดตามในส่วนของการวิ่งด้วยนะครับสำหรับท่านที่รัก
เฮ้ย โอ้ยบง เวลาโอ้โห
ขอเรียนเชิญลุงลิ้มนะครับข้างเวทีด้วยครับ เชิญลุงลิ้มนะครับ ครับลำดับแรกนะครับ น้องเกมนะครับเรียนอายุน้องผู้หญิงเบอร์หมายเลข8 8 4 5
ติดตัวได้ไงวะ โอ้โห มา
ไปครับที่หนึ่งทั่วไปนะครับ ซ้อมอยู่เรื่อยครับมาร่วมวิ่งนะครับขอบคุณครับรางวัลต่อไปครับน้องกอล์ฟเนาะรับรางวัล
รับพระเลยครับ
เครือ STC Group โรงสีไทยจำกัดคุณกำพลเลิศเกียรติดำรงครับให้การสนับสนุนบ้านคุณภาพบ้านโคโตบุกิ
เย้ ยกมือหน่อยเร็ว
บริษัทมัทุรสเดินแพศูนย์อาหารเก้ามณี บริษัทไทยลีการเกษตรจำกัดครับบริษัทร่วมมิตรกรุ๊ป2007บริษัทชัยบริษัทนนทวีเรสซิเดนต์จำกัดครับบริษัทโรงสีข้าววิวัฒน์ บริษัทอุดมสุขพืชผลจำกัด ห้างส่วนจำกัดเสียงชัยแอร์ครับแปรรูปวรพร หมู่บ้านประชาสุข7ซอยตอกข้าวหลามครับ โรงเบียร์8บริษัทแก้วเมืองเพชรขนส่งและการโยธาจำทหารนะครับ ไปที่รถด่วนเลยครับ บริษัทลงกระข้ามนะครับแล้วก็บริษัทอิซิโก้ไทยจำกัดสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราครับแล้วก็บริษัทปั๊มบนทรายไก่ขันนะครับร่วมกันในการจัดงานในครั้งนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณครับจับรางวัลเลยนะครับ หน่วยงานที่เข้าร่วมในการวิ่งในวันนี้นะครับกองพลทหารราบที่11รักษาพระองค์ นะครับส่งผู้มาในส่วนของทหารนะครับร่วมวิ่งนะครับกราบขอบพระคุณครับทางวิทยาลัยอาชีวศึกษา
ครับกะลี
บริษัทจักรพัฒน์ครับที่ร่วมในการสนับสนุนในการวิ่งในครั้งนี้ครับ
อ้าว
สำหรับผู้ให้การสนับสนุนน้ำดื่มในวันนี้นะครับบริษัทรัฐทีมจำกัดนะครับ บริษัท ห้างโรบินสันนะครับไลฟ์สไตล์มอลล์นะครับ
โรบินสัน
ที่น้องมาร่วม
โรบินสัน
น้ำดื่มด้วยนะครับก็วันนี้เรามานะครับพอและธกสนะครับให้การสนับสนุน
สวัสดีครับ
น้ำดื่มและ ร่วมให้การสนับสนุนน้ำดื่มครับทางวัดไทยมีส่วนการจัดงานในวันนี้หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราชมรมวิ่งเมืองแปดริ้ว ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับมูลค่า500 บาทมา10 ใบนะครับ10 ใบ
เดี๋ยวปีหน้าจะ
สีสยามคนละการครับ
30,000
จังหวัดเลยนะนี่
ผมทั้งหมดเลย ขอนายกตู้หน่อยครับ
อ้าวท่านเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสด้วยเนี่ยเฮ้ย เป็นเจ้าอาวาสไปแล้วเนี่ย